โดยคุณวราวุธเนี่ยบอกว่าขอทานเนี่ยแน่นอนครับเมื่อเห็นภาพแล้วต้องมีเอี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติแน่นอน แล้วก็มีสายด่วนแจ้งนะครับสำหรับ เรื่องที่คุณวราวุธบอกมานี่1300นะครับแต่ว่าไม่อยากจะไปกระทบกระเทียบถึงเรื่องการขอวีซ่าฟรีเข้าประเทศไทยของชาวจีนตอนนี้ต้องเร่งขยายผลนะครับเพื่อแก้ปัญหาทั้งขอทานและก็การค้ามนุษย์และกดดันให้กลับประเทศไป ทางด้านของวราวุธนะครับรัฐมนตรีวันนี้เป็นว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พูดถึงเรื่องขอทานจีนว่ามีเอี่ยวกับการค้ามนุษย์ข้ามชาติและก็ขอให้ประชาชนช่วยสอดส่งนะครับ เรื่องนี้ปัดว่าไม่เกี่ยวกับการทำวีซ่าฟรีนั่นก็คือการเข้าเมืองฟรีของชาวจีนโดยคุณวราวุธเนี่ยบอกว่าขอทานเนี่ยแน่นอนครับเมื่อเห็นภาพแล้วต้องมีเอี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติแน่นอน แล้วก็มีสายด่วนแจ้งนะครับสำหรับ เรื่องที่คุณวราวุธบอกมานี่1300นะครับแต่ว่าไม่อยากจะไปกระทบกระเทียบถึงเรื่องการขอวีซ่าฟรีเข้าประเทศไทยของชาวจีนตอนนี้ต้องเร่งขยายผลนะครับเพื่อแก้ปัญหาทั้งขอทานและก็การค้ามนุษย์และกดดันให้กลับประเทศไป ในวันที่ 21 พฤศจิกายนทำเนียบรัฐบาลนายวราวุธศิลปอาชาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมครม.ถึงกรณีขบวนการขอทานชาวจีนว่ามีข่าวว่ามีขอทานชาวจีนที่ได้พบเห็นหลายรายหลายพื้นที่คาดว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติซึ่งขณะนี้กระทรวงพม.ได้ประสานกับทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคงกระทรวงมหาดไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าหากเป็นกรณีของคนไทย เรื่องก็จะลดความซับซ้อนลงเพราะว่ากฎหมายเรื่องขอทานนั้นผิดอยู่แล้วนะครับกระทรวงพม.ก็สามารถที่จะดูแลได้แต่กรณีที่เป็นชาวต่างชาติมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้น คุณวราวุธบอกว่าเท่าที่ทราบคือขอทานรายที่พบเมื่อวันที่10พฤศจิกายนที่ผ่านมาเดินทางเข้ามาด้วยพาสปอร์ตที่หมดอายุแล้วเป็นการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ถูกต้องและมีกฎหมายฉบับอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของการตรวจคนเข้าเมือง และยังกล่าวว่าการขอทานเป็นเรื่องผิดกฎหมายในประเทศไทยทุกพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือการขอทานที่มีกฎหมายหลายฉบับเกี่ยวข้องอยู่และที่สำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ในประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งตนได้ประชุมกับคณะอนุกรรมการติดตามอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงแรงงานเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทรวงพม.ดำเนินการอย่างเข้มงวด ดังนั้นประเด็นการค้ามนุษย์จะต้องไปสืบสวนต่อไปว่าแต่ละกรณีที่เจอมีความใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนต้องให้เจ้าหน้าที่สอบสวนเพิ่มเติมว่าเกี่ยวข้องและเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการค้ามนุษย์อย่างไรบ้าง นายวราวุธกล่าวว่า บอกกับประชาชนนะครับผ่านสื่อมวลชนว่าหากใครพบกรณีการขอทานที่ใดก็แล้วแต่ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะเป็นการทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและหากใครให้ทานก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายเช่นกัน ถ้าพบเห็นเป็นชาวต่างชาติเข้ามาขอทานในพื้นที่ใดซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่มีคนพลุกพล่าน คนเดินขวักไขว่หนาแน่นดังนั้นขอให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาหากพบเห็นให้แจ้งมาที่สายด่วนพม.นะครับเลขของพม.ก็1300ซึ่ง ทางศูนย์เองก็จะเร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรส.ของกระทรวงพม.ขณะนี้มีความพร้อมครับมีทั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วและก็เจ้าหน้าที่ในการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน เมื่อถามว่าเกิดคำถามว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย มันเกี่ยวกับวีซ่าฟรีในจีนด้วยไหมที่เดินทางเข้ามาไทยฟรีเนี่ยนะครับ ที่เป็นช่องโหว่ให้ชาวจีนมาประกอบวิชาชีพในประเทศเราวราวุธบอกว่าจากกรณีแรกที่พบเนี่ยซึ่งเป็นการเดินทางมาด้วยพาสปอร์ตที่หมดอายุนะ จะมีวีซ่าฟรีหรือไม่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาประเทศได้คงต้องสืบสวนกันต่อไปว่าเข้าเมืองมาได้อย่างไรส่วนกรณีการเข้าเมืองด้วยวีซ่าฟรีเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตม.จะมีวิจารณญาณพอสมควรหากเจอคนที่ต้องสงสัยเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรคงต้องมีการตั้งคำถามกันก่อนจึงไม่น่าจะเกี่ยวกัน ถามต่อไปว่าเรื่องดังกล่าวน่ากังวลหรือไม่ นะครับถ้าประเทศไทยถูกจัดลำดับการค้ามนุษย์แบบขึ้นขึ้นลงลง นายวราวุธกล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในขั้นตอนการรวบรวม ทำ TIP Report ซึ่งเป็นการส่งรายงานเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ให้กับหน่วยงานต่างประเทศที่เกี่ยวข้องคาดว่าปลายปีนี้จะแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 67 ก็จะส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณา ดังนั้นในทุกปีเนี่ยนะประเทศไทยต้องทำรายงานซึ่งรายงานนี้จะมี3ส่วนด้วยกันคือ 1 การดำเนินคดีและการฟ้องร้องทางกฎหมาย 2 การป้องกันและการสร้างการรับรู้ 3 การเยียวยาและดูแลซึ่งทั้ง3จะมีหน่วยงานที่ดูแลต่างกันไปทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงแรงงานกระทรวงพม.ทุกหน่วยงานดำเนินการอย่างเต็มที่ในทุกปีซึ่งประเทศไทยอยู่ในระดับ tier 2นะครับซึ่งถือเป็นระดับปานกลาง ที่ผ่านมารัฐบาลทำงานเต็มที่ครับทั้งชุดปัจจุบันและชุดที่ผ่านมาในการจะทำให้ประเทศไทยอยู่ใน tier 2ซึ่งทุกวันนี้ทำได้แล้วและก็ต้องทำให้เลื่อนสถานะขึ้นไปอยู่ tier 1ซึ่งเป็นโมเดลดังนั้นการแก้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ทั้งเรื่องขอทานและอีกหลายกิจการเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยจะกลับไปสู่ tier 1ได้ ถามเพิ่มเติมว่าพม.จะประสานกับตำรวจอย่างไรให้เป็นรูปธรรมวราวุธบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พม.มีกันอยู่จำนวนหนึ่งแต่คนจะช่วยเจ้าหน้าที่ได้มากที่สุดก็คือประชาชนหากพบเห็นขอทานที่ไหนโดยเฉพาะหากเป็นกรณีคนต่างชาติมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ได้ขอความกรุณาช่วยแจ้งเข้ามาที่สายด่วนพม.หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะเดียวกันตำรวจและพม.ก็จะประสานงานกันในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580